สวัสดีค่ะ เรายังคงอยู่กับเรื่องของข้าวโพดกันอยู่นะคะ จากอาทิตย์ที่แล้วที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกข้าวโพดแล้วก็ลงมือปลูกข้าวโพดนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ได้จากข้าวโพดนะคะ วันนี้ เรามาแปรรูปอย่างแรกเลยก็คือการทำข้าวเกรียบข้าวโพดค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ในสถานที่ที่เราจะแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวโพดนะคะ ค่ะก่อนอื่นต้อง ขอแนะนำผู้ช่วยเชฟหรือเชฟตัวเล็กๆ3คนกันก่อนเลยนะคะ ขอเชิญเชฟเลยค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ เด็กหญิงนิตยาโอโรรัม หรือเรียกว่ากุ๊กนิดหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิการปลอมรำหรือกุ๊กแป้งร่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพ็ญนภาแสงรำหรือกุ๊กปุ้มปุ้ยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ แปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวโพดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเป็นอะไรคะ
เป็นข้าวเกรียบข้าวโพดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นมันมีอะไรบ้างที่เป็นวัตถุดิบในการแปรรูปนี้บ้างคะ ค่ะ แล้ววัตถุดิบในการแปรรูปข้าวเกรียบมีอะไรบ้างคะกุ๊กแป้งร่ำ
ค่ะ มี ข้าวโพด 300 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 500 กรัม เกลือ 10 กรัม น้ำ 1/2 ถ้วยค่ะ
อ๋อ แล้วขั้นตอนแรกในการทำเราต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ บดเนื้อข้าวโพดกับน้ำให้ละเอียดค่ะ
บดเนื้อข้าวโพดกับน้ำให้ละเอียดเหรอคะ ค่ะ ลงมือเลยเนาะ อันนี้ก็ใส่ไป ใส่ไป บดให้ละเอียดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มา นะคะแมน ตอนแรกเราจะทำอะไรกันก่อนคะคุณแป้งร่ำ
ก็บดเนื้อข้าวโพดกับน้ำให้ละเอียดค่ะ
บดเนื้อข้าวโพดกับน้ำให้ละเอียดเหรอคะ
ค่ะ
บดเนื้อข้าวโพดกับน้ำอันนี้น้ำเราใช้น้ำดื่มธรรมดาใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนี้คะ โอเค